ตอนนี้นะครับสงครามยังไม่จบนะครับ คู่ G J นะครับ เมื่อกี้ที่กำไรสิบเหรียญนะครับ มันย่อนะครับ มันย่อลงมา มันย่อลงมานะครับ มันย่อลงมา ตรงนี้ครับมีแรงขายทำกำไรทำกำไรมาปึ๊ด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 อ่านี้ เดี๋ยวต้องรอนะครับ รอแรงซื้อนะครับ แรงซื้อกลับ ซึ่งสังเกตนะครับ ถ้ามีกะ มันซื้อขึ้นไปใช่ไหม ปึ๊บพอเสร็จปุ๊บมันก็ต้องค่อยๆขายทำกำไรมา พอเสร็จปุ๊บมันก็ต้องค่อยๆซื้อขายซื้อขายกลับ แล้วก็มีแรงซื้อเข้าไป นะครับ แล้วก็ค่อยๆมีแรงขายลงมา แรงซื้อเข้าไป แรงขายลงมาอันนี้ครับ มันมีแรงซื้อแล้วก็ค่อยๆมีแรงเทขายมานะครับ ตรงนี้ก็ ติดลบสิบสามเหรียญสิบสองเหรียญ ก็เราต้องดูนะครับ แล้วก็ อัดคลิปไว้นะครับ เพื่อมาศึกษาความผิดพลาดว่าในการเข้าออเดอร์นะครับ แล้วก็ในการตัดสินใจอะไรบางอย่างของเรา ในการที่จะแบบเออ ที พี ซึ่งจริงก็ตรงเนี้ย ดูตัว volatility ความผันผวนมาในช่วงที่เป็นสี่ชั่วโมงค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ ถึงประมาณห้าสิบ pip มั้ง มากกว่าห้าสิบ pip นะครับ ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ pip แต่นี้เรา เรา จะ take profit อยู่ที่ประมาณห้า ยี่สิบ pip นะครับ จะถึงไหมเนาะ แต่ตรงนี้จะสังเกตว่าตัว take profit ก็เป็นจุดสูงสุด ที่มันเคยทำอยู่นะครับ มันก็จะเป็นเหมือนเป็นแนว แนวต้าน แต่แนวต้านมันอยู่ตรงนี้ แต่ว่าใน time frame สามสิบ นาที นะครับ ก็ ถ้าดูก็ นะมันลงปุ๊บ มันขึ้น เดี๋ยวมันก็ต้องขึ้น ขึ้นในสัดส่วนที่มันเท่ากัน นะครับ ตอนนี้ก็ติดลบสิบ ตรงนี้นะครับ มันก็ต้อง มาอยู่ที่แนวต้านนะครับ มันก็ ถ้ามันยังไม่ได้ทะลุแนวรับตรงนี้ นะครับ ก็เราก็ยังถือต่อไปก่อน นะครับ ตรงนี้ มีแรงขายทำกำไรมานะครับ ปึ๊บเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบหก pip ตรงนี้ก็ต้องมีแรงขาย แรงขาย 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 นะครับ ก็ต้องมีแรงซื้อกลับไป แรงซื้อแรงขายมันแข่งกันอยู่นะครับ ตอนนี้ เราต้อง มั่นใจนะครับ ผิดอย่างมั่นใจ <laughs> เอ้ย ตรงนี้เมื่อกี้กราฟสวยๆนะครับ ตรงนี้มันเริ่มสวิงแล้วเห็นไหม สวิงขึ้น สวิงตรงนี้ อ่า นี่ก็จะเป็นแนว แนวรับนะครับ ตรงนี้เหมือนจะกลายเป็นแนวต้านของมันเลย มันจะสวิงอยู่ตรงเนี้ย ดังนั้นมีความเป็นไปได้ถ้าเกิดว่ามันมาไม้เนี้ย เราถ้าได้กำไรเราตัดทิ้งไปดีกว่า เอากำไรน้อยหน่อย ขายหมูดีกว่าขาดทุนนะครับ เราสังเกตว่าตอนนี้มันมันวิ่งในเป็นไซด์เวย์นะครับ เท่ากันเลยเป๊ะ จริงๆตรงนี้ยิงอีกไม้หนึ่งก็ได้นะเนี่ย สาดกระสุนไหม อีกสักไม้ไหม จะได้ราคาที่สวยๆให้ลงมาถึงตรงนี้ก่อนขึ้นไปแล้วนะครับ ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้วนะครับ เป็นไปได้ที่จะตัดไม้นี้ทิ้งนะครับ ถ้าเกิดแลดู มันจะเป็นลักษณะไซด์เวย์ก็ตรงนี้เส้นนี้กลัวลากลากมามีแรงเทขายมาเนี่ยมีแรงเทขายมา มีแรงเทขายมาไม่ยอมให้ขึ้น ไม่ยอมให้ขึ้นกราฟมีพฤติกรรมแบบเดิมๆซ้ำๆนะครับเนี่ยปึ๊บปึ๊บเนี่ยปึ๊บมีแรงเทขายมาสุดท้ายขายพอเสร็จปุ๊บมีแรงขึ้นก็เทขายขึ้นขายขึ้นขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นขึ้นปุ๊บลงลงลงขึ้นขึ้นอันนี้มีแรงเทขายมาเดี๋ยวมันก็ต้องลงมา ลงมาไม่ทะลุแนวต้านแน่นอนตรงนี้ของเราอยู่ติดลบอยู่ที่สิบเจ็ดเหรียญนะครับ รออย่างใจเย็นมากๆเลย เราตั้ง ที พี ไว้แล้วนะครับ อยู่ที่ สองร้อย จุดนะครับ เปิดออเดอร์ หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดหกแปดสี่ กำไร ที พี อยู่ที่ หนึ่งสามสองจุดแปดแปดสี่ แล้วก็ออเดอร์ ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็อีกอันหนึ่ง หนึ่งสามสองจุดหกสามศูนย์ ที พี หนึ่งสามสองจุดแปดสามศูนย์ ตอนนี้มันสู้กันอยู่นะครับ มาราคามันยังไงก็ไม่ยังไม่ทะลุแนวรับนะครับ ก็มีแนวโน้มที่จะ อันนี้เป็น sideway ในโซนนี้นะครับ มันมาทำ sideway โซนนี้ละ ถ้าเป็นไปได้ถ้าเกิดว่าตรงนี้ได้กำไรปุ๊บ อาจจะอันนี้ไปก่อน ตัดไม้บนไปก่อน เพื่อลดความเสี่ยง หรือไม่ก็อาจจะทำเป็น stop loss แบบมีกำไรนะครับ เราลองดู ทำ stop loss แบบมีกำไร เดี๋ยวให้มันกำไรก่อน โอเคนะครับ รอสักครู่